สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่ EP ที่ 320 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกัน1ชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะ หมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี12มีรอยจานตอกโค้ดค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานค่ะพี่มีการตอกโค้ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลข2ค่ะพี่2เป็นพระปิดตามีเกศาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝังตะกรุดติดเกศาค่ะพี่จ๋า ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่ แบ่งปันที่300บาทหลวงปู่โต๊ะหมายเลข2ค่ะ หมายเลขที่3เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่จ๋าเบี้ยแก้เก่าสวยนะคะพี่ มาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าเบี้ยแก้นะคะพี่ นี่ค่ะเก่าๆนะคะพี่จ๋าหมายเลข3นะคะพี่ เขย่ามีเสียงดังนะคะพี่จ๋าแก๊กก็แก๊กก็แก๊กพี่300บาทหมายเลข3ค่ะหมายเลขที่4เป็นพระสมเด็จค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์เกตทะลุซุ้มหมายเลข4ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยหมายเลขที่4ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลข5เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋าแตกลายงาเนื้อหาเก่าๆหมายเลขที่5ค่ะ แบ่งปัน300บาทหมายเลข5นะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามานะคะพี่เก่าสวยค่ะหมายเลขที่6ค่ะ6เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยค่ะพี่จ๋าวัดเกตหมายเลข6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยหมายเลข6ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่ หมายเลขที่7ค่ะ7เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบปี37ค่ะพี่ หลวงปู่ชอบวัดป่าธรรมวิเวกนะคะพี่จ๋า ปี เก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบปี37ค่ะ แบ่งปัน300บาทปู่ชอบหมายเลข7ค่ะหมายเลขที่8เป็นพระกิ่งปวเรศนะคะพี่จ๋า ปวเรศเนื้อเก่าสวยค่ะหมายเลขที่8นะคะพี่ แบ่งปันที่300บาทพระกิ่งปวเรศหมายเลข8ค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังค่ะ หลวงพ่อแฉ่งนะคะพี่เป็นพระสมเด็จหมายเลข9ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่หมายเลข9ค่ะ หมายเลขที่10ค่ะพี่10เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อยิดนะคะพี่จ๋า เจริญพรหลวงพ่อยิดหมายเลข10ค่ะหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกปี37ค่ะ300บาทนะคะพี่หมายเลข10ค่ะ11นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หล่อพ่อเงินหมายเลข11นะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะพี่1องค์300บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลข11 300บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข12นะคะพี่12เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เนื้อว่านเก่าสวยหมายเลข12ค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทหมายเลข12นะคะพี่เก่าๆค่ะ13เป็นพระนางพญาค่ะพี่นางพญาเนื้อดินมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์ค่ะ นางพญาเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าพระนางพญาหมายเลข13ค่ะ14เป็นเหรียญหลวงพ่อนนท์วัดหนองโพค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์นนท์นะคะพี่จ๋าวัดหนองโพค่ะ หมายเลข14 300บาทเก่าสวยค่ะ 15ค่ะพี่จ๋าเป็นยักษ์เนื้อตะกั่วนะคะพี่ ยักษ์เนื้อตะกั่วหมายเลข15ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋ายักษ์เนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะ16นะคะพี่จ๋าเป็นพระรอดพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเป็นพระรอดพร้อมเลี่ยมหมายเลข16ค่ะ1องค์300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่300บาทหมายเลข16ค่ะ หมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่อหินวัดหนองสนมค่ะพี่ เหรียญลงยานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อหินค่ะหมายเลข17ค่ะ หลวงพ่อหินวัดหนองสนม300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ18นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ หมายเลข18นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ พ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ใต้ฐานมีตอกเลข94ค่ะพี่อุดกิ่งนะคะพี่จ๋า กิ่งดังค่ะพี่หมายเลข18 300บาทค่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าวัดเขาอ้อปี19ค่ะ พ่อปานพัทลุงนะคะพี่จ๋าวัดเขาอ้อ300บาทหมายเลข19ค่ะ20เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่จ๋าวัดถ้ำกลองเพลค่ะ ปู่ขาวมีคราบความเก่าติดมานะคะพี่จ๋าปู่ขาววัดถ้ำกรองเพลหมายเลขที่20ค่ะ ปี2511 300บาทหลวงปู่ขาวค่ะ20เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่จ๋าพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่จ๋า พ่อเอียวัดบ้านด่าน300บาทหมายเลข21ค่ะ22เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋าหลวงปู่เพิ่มหมายเลข22ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ23เป็นปิดตานะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อผงคุกลักมาในเลี่ยมค่ะพี่ ลักล่อนนะคะพี่จ๋าคาบความเก่ามาเต็มค่ะพี่พร้อมเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่23พี่ปิดตาค่ะ เนื้อผงลงลักเก่าสวยหมายเลขที่23 300บาทค่ะ24ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อทองคำวัดถ้ำตะเพียนทองค่ะ เหรียญพระปิตานะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ หลวงพ่อทองคำนะคะพี่จ๋า ปี 2522 ค่ะพี่วัดถ้ำตะเพียนทองค่ะ นี่ค่ะแบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะหมายเลข24ค่ะ25เป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่จ๋า แบ่งปัน300บาทพ่อน้อยเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่26ค่ะ26เป็นพระหูยานพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า หูยานเนื้อตะกั่วนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขที่26ค่ะพี่จ๋าด้านหลังโชว์เนื้อหาประมาณนี้ค่ะ300บาทนะคะพี่27เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง2498ค่ะ300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ28นะคะพี่จ๋าเป็นขุนแผนค่ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะด้านหลังมีโค้ดนะคะพี่จ๋าโค้ดเลข3แล้วก็โค้ดหยดน้ำเป็นเหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่ เหรียญ1บาทไทยรัชกาลที่9ค่ะ มีต่อโค้ดค่ะหมายเลข28 300บาทค่ะ29นะคะพี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมเช่นกันค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะด้านหลังมีตังเหรียญ2บาทพร้อมโค้ดหยดน้ำนะคะพี่จ๋า เหรียญรัชกาลที่9นะคะพี่300บาทหมายเลข29ค่ะ30เป็นพระศรีวลีหลวงปู่ทิมค่ะ ศรีวลีปู่ทิมหมายเลข30ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระศรีวลีหลวงปู่ทิมค่ะพี่ นี่ค่ะแบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋า1องค์300บาท2องค์500บาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่320ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า